สสสชวนสร้างชีวิตวิถีใหม่ในตลาดจับจ่ายอย่างสบายใจ เอาช่วงนี้ข่าวไทยๆครับคุณผู้ชมครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าเรารู้จักกันในนามสสสนะครับเขาได้รวบรวมองค์ความรู้ข้อแนะนำจากนักวิชาการและก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเพื่อที่จะมาสร้างสรรค์เป็นสื่อชุดครับ ชีวิตวิถีใหม่ ที่เข้าใจง่ายและก็สามารถนำปฏิบัติได้ทันทีครับผลงานแรกที่เปิดตัวออกมาก่อนก็คือชีวิตวิถีใหม่ในตลาดแม่มันเป็นชีวิตประจำวันของเราไปซะแล้วนะฮะอย่างที่รู้ๆกันครับว่าตลาดเป็นสถานที่จับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารนะฮะของสด อันเนี้ยมันก็จะเป็นจุดเสี่ยงในการแพร่เชื้อได้เขาก็เลย ร่วมมือกันรักษาเพื่อความสุขของทุกคน ชีวิตวิถีใหม่ในตลาดนะครับก็เลยถูกจัดทำออกมาในรูปแบบของโปสเตอร์ดิจิทัลครับที่สามารถดาวน์โหลดฟรีครับได้ที่เว็บไซต์ของสสสนะฮะในเนื้อหาของโปสเตอร์นี้ครับก็จะเป็นข้อข้อควรปฏิบัติในการร่วมกัน ระหว่างคนขายคนซื้อหรือว่าลูกค้านั่นแหละแล้วก็ผู้ดูแลในตลาด ในการป้องกันตนเองและสถานที่ที่ให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคอันตราย คุณผู้ชมครับหากสนใจสื่อรณรงค์ด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพที่จะทำโดยสสสก็สามารถเข้าไปดูนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดนำมาใช้งานได้จริงนะฮะโหลดมาใช้งานตามความเหมาะสมได้เลยที่เว็บไซต์สสสสามารถเข้าไปชมได้เลยครับและนี่คือข่าวไทยที่เรานำมาฝากกันครับ